มากินสุกี้อีกแล้วพี่น้องคุณยายหอย วันนี้พายายหอยมาค่ะ หน้าเก่าอีกแล้วนี่ <laughs> หน้าเก่านะคะ มีเครี่ด้วย เครี่ก็มากินสุกี้ด้วยนะครับ บอกสิ เครี่จะกินเป็ดด้วยนะครับ อร่อยเลย นี่ มีน้ำหมูด้วย เอ้าเมียโทรมาอีกแล้วเว้ย
นี่แหละอันคำว่าเอ็นเค
มันสิกินได้กันบ่เปิดปากเจ้านั่นเจ้าบ่เปิดปากนั่น
Cheers. อ่านเลยติเลย
อ่าแล้ว
อ๋ออีกข้างหมอหอนได้เลยเนาะ
ข้าแต่อ่า
ให้อ่าบ่เอาสิอ่าให้ ไม่ใช่
ไม่ใช่บ่เป็นหรอกที่หลัง
แม่เปิดบ่เป็นหรอกพี่ดา
มาอีกแล้วค่ะ เป็ดอบน้ำผึ้งมาแล้วค่ะ เป็ดทรายน้ำผึ้ง แซ่บมาแล้วค่ะ
เปิด
เอาหมูสั่งสุดนี่บอก พัก
มันมากับชุดใหญ่ป่ะพักอันจานหน่อยมันมากับชุด
บอก กินได้หอยกิโลด เจ้าสิถาไผ
อบน้ำผึ้ง
คอยสั่งมาให้เจ้ากินเลย
มีผักชุดใหญ่ไหมคะอีกจานหนึ่ง ผักชุดใหญ่ชุดหนึ่งนะคะ ค่ะค่ะ อันนี้มันแถมมา
เฮาหูอยู่ว่ามีหยังเฮาสั่งเอาโลดนะ บ่เห็นว่าป่ามาหอดป่าสั่งเลยได้ป่าหัวมันมีหยัง
เตามันอยู่ประมาณไหนเดือด
แซ่บพี่น้องเลย เป็ดอบน้ำผึ้งค่ะ แซ่บค่ะ
น้ำเต็มเลย
อืม
เดนี่
เฮ็ดทากินเน้นเร็ว ถือ ถือแน่ แค่นี้อยู่นี่แค่นี้อยู่ตรงนี้มองแค่นี้ถือกองแหนมาถือ แค่นี้ถือกองแหแม่เนี่ยเร็ว แค่นี้ก็มากินด้วย
มีเอาผม
อ๋อมีผัก
คอยสั่งของให้เจ้านำได้หอยน่ะนะ ตอนนี้อยู่นี่ครับ อยู่กับแม่ อาจจะแจ้งเลยนะพี่น้องมันแดด
วันนี้พวกเฮ็ด
อะไรนี่คุณจะเป็ดกับพ่อ
มันจะเป็น
เขาเอาเผือกได้ยังหอยน่ะนะ พาคุณแม่มารับประทานอาหารค่ะ พาคุณแม่มากิน
เอาลงมันเบิดแล้วมึงเอาจาน
พาคุณลูกมาด้วยค่ะ นี่คุณลูกอยู่นี่ค่ะ คุณลูกไม่กินนะคะ
เออพอแล้ว
แค่นี้มันอยากเบิ่งกับแม่ได้แค่นี้ แค่นี้อยู่กับแม่เฮือนน่ะนะ เห็นบ่นะแค่นี้จะกินสุกี้กันเห็นบ่ แค่นี้อร่อยไหม อร่อยไหมแค่นี้กินน้ำไหม กินน้ำอะไรเกิด นี่ค่ะโอ้โหมันมักนี่นะบอกกับเนี่ยกราบกราบกราบ เป็นอย่าง
เราบอกคำใหญ่กับสิครับมามาใหญ่ๆมากแค่ สิครับครับ
โอ้ยขันไม่เจ้ามาเดี๋ยวหัว
ว่างั้นกูจะเป็นอย่างเดียว ลงไปแล้ว
กราบกราบกราบ
ขอบคุณนะคะ
กราบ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  ว่าอะไรพี่หมอยถอยพี่หมอยถอยพี่หมอย มาแล้วค่ะ คอยสั่งสุดได้มาเดี๋ยวก่อนนะ เอาอีกว่า สั่งได้นะ สุกี้สุกี้ยากิ
มาแล้วไงเนี่ย
รีบกินรีบกิน รีบกินให้มันหมด
มันมีมันลงจะลงบางใด
เอาเป็ดเทใส่ถ้วย
เอาพักลง
อืม
สุกี้
โอ้รถ
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ มากินกับยายหอยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
มาเด้อแซ่บ
อันนี้ก็คือว่ากินเนี่ย
กินแล้ว กินแล้วก็จะไป
แบ่งเอาที่ไหน
กินแล้วก็จะไปปล่อยใส่บักทุเรียนมานี่
กินบ่เบิด เตี้ยแบ่งเอาแล้วเข่านี่เตี้ย
เอาไปหมู
เอาลงไป
อันนี้
อ่า
เอาผักลงที่หลด
สต็อปด้วยหวานสต็อปเลย
สต็อป สต็อปได้จังไดลงมันก็ใส่ถุงตัว
เอาเบิด
ต้องคนทำค่า
แค่นี้เด้อพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้นำแน่ สิไปกินก่อนยามเพิ่นกินบ่นี่ปลาแค่นี้เด้อพี่น้อง ยายหอย ข้อยบอกว่าแค่นี้เด้อสิไปกินย่านเพิ่นกินบ่นี่ปลา นี่แค่ดีบ่กินได้แค่ดีน่ะนะเบิ่งติเด้ แค่ดีคือบ่กินบ๊ายบายอย่าด่าโกรธเขาลาก
ว่าจะซื้อรองเท้าส้นสูงให้ก็ตั้งเอาหานิ้วพุ่นเนาะ เบิดร้านมันก็
บอกแล้วมันจะซื้อเอาหานิ้ว
เบิดร้านมันก็บ่มีสูงอาหาร
เขาบ่มีขาย
มันบ่มีติจะได้หาแม่
เดี๋ยวความรู้สึกว่าสิซื้อให้ก็บ่ได้ซื้อ
หุ่นมันเว้ากับหุ่นยนต์หุ่นเนี่ย
ข่อยก็คุ้ม ข่อยก็คุ้มตัวแต่ว่ามันอายๆเลย เข้าใจเข้าใจเจ้า
ขอบคุณขอบคุณนะที่เอาอาหารมาส่ง
ไม่มาใหม่เลย เขาเจ้าว่า บอกมันพวกใหม่